5 อันดับชนิดปลาที่คนไทยนิยมกินมากที่สุด และดีต่อสุขภาพมากในปี 2026 อันดับที่ 5 ปลาทู ปลาจนที่ไม่มีวันตายจากครัวไทย ทอดกี่รอบก็ยังถูกกิน เพราะบางบ้านไม่ได้เลือกกิน แต่ต้องกิน อันดับที่ 4 ปลาดุก ปลาที่โตมากับโคลนกับความลำบาก ย่างทีควันโขมงเหมือนชีวิตคนสู้ ใครเคยจนจะรู้ว่าปลาดุกอร่อยแค่ไหน อันดับที่ 3 ปลานิล ปลาธรรมดาที่ถูกกินมากที่สุด ไม่หวือหวา ไม่แพง แต่ไม่เคยหายไป เหมือนชีวิตคนทำงานอยู่เงียบๆ แต่ขาดไม่ได้ อันดับที่ 2 ปลาช่อน ปลานักสู้ เนื้อแน่น ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แกงป่า ต้มยำ คือรสชาติของความอดทน ปลาตัวนี้ไม่ได้อร่อย แต่มันแข็งแรง อันดับที่ 1 ปลาทะเล ปลาที่คนไทยกินจนลืมถามว่ามันมาจากไหน ทะเลไกล แต่จานข้าวใกล้ เราอิ่มโดยไม่เคยรู้ว่ามันต้องแลกอะไรมา ทุกวันที่คุณกินปลา คุณอาจคิดแค่ว่าอร่อย แต่สำหรับบางคนมันคือมื้อที่ทำให้เขายังมีแรงมีชีวิตต่อ